Walk 1วันพาทุกคนไป walking tour ริมคลองแสนแสบ จะเป็นกิจกรรมแบบไหนได้อะไรมาบ้าง เราไปดูกันเถอะค่ะ อันนี้ก็คือกลุ่มเพื่อนเราที่เราจะมาเดินกันในวันนี้นะคะ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่ว่าเราแบ่งกันเดินดีกว่าครึ่งๆ10 คนไหน เริ่มต้นก็มาลงทะเบียนก่อนนะคะที่วัดภาษีนั่นเองนะเจอคนสวยชู2 นิ้ว เข้ามาเจอหมูเด้งด้วยอย่าลืมถ่ายรูปเช็คอินนะนี่ถ่ายเรียบร้อยแล้ว เริ่มแรกก็จะมีบรรยายก่อนเลยว่าวัดเนี่ยมีประวัติยังไงกันมาบ้างโอ้ยตื่นเต้นอันนี้ก็คือเราเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะคะ เริ่มต้นจากวัดภาษีเดินล้อไปตรงคลองแสนแสบนั่นเองค่ะ อันนี้ก็แก๊งเพื่อนเราเองเสื้อส้ม เรือมาพอดีอันนี้สวยมากดีนะถ่ายทันไว้ก่อนนะระหว่างการเดินทางนะคะ ก็มีอะไรให้ดูเต็มไปหมดเลยดูสิมีการเพ้นสีบนผนังด้วยอะสวย อันนี้ก็คือเราเดินมาถึงใต้สะพานทองหล่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ในรูปดูยิ้มสดใสมากแต่ของจริงคือร้อนและเหนื่อยมากค่ะอย่าไปออมอย่าไปออมเดินกันต่อจะถึงแล้วค่ะ ทุกคนอีกอึดใจเดียวก็จะถึงแล้วสถานที่ต่อไป และแล้วเราก็ถึงแล้วนั่นเองค่ะ และแน่นอนเขามีของว่างให้กินด้วย อันนี้น่ารักที่สุด และสถานที่แห่งนี้ก็คือ ไม่แน่ใจว่าจะอ่านชื่อถูกไหมขอแปะไว้แล้วกันนะคะ มาไปกันต่อเชื่อไหมว่าพูด3 2 1 ถึงเลย3 2 1 ปิ้งนะถึงเลย อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมปลูกต้นไม้ล้านต้นนะคะ เราถ่ายพอให้เพื่อนทำสู้สู้เพื่อนสู้สู้เพื่อนเพื่อนสู้สู้หยอกเล่นเราก็ช่วยเพื่อนด้วย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศถ่ายรูปก่อนนะคะอ้าวถึงแล้วสถานที่ต่อไป อันนี้ก็คือจูเหล่าบ้านดอนนั่นเองค่ะ เพิ่งเคยเข้าครั้งแรกเลย เพราะว่านี่เป็นคนพุทธไงเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ แต่นี่ครั้งแรกเลย ข้างในใหญ่แล้วก็สวยมากที่สำคัญแอร์เย็นมาก และแล้วข้าวเที่ยงเราก็มาค่ะ อร่อยมาก ขออนุญาตยกนิ้วให้เลยค่ะ อร่อยจริงๆ แล้วก็จะมีการบรรยายด้วยนะคะ ความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้เอ้าถึงอีกแล้วค่ะสถานที่ต่อไปไวมากเดินเร็วสุดๆ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมการเรียนรู้การคัดแยกขยะนะคะ แล้วก็อันนี้ทำน้ำหมักชีวภาพ มาค่ะเรามาเดินกันต่อ เรากำลังจะไปสถานที่ปลายทางนั่นเองค่ะ สถานที่สุดท้ายแล้ว ที่นี่ก็คือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนั่นเองค่ะ หรือก็คือมสว เรามาที่ตึกสังคมศาสตร์กันนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมีการบรรยายนะคะว่าประวัติความเป็นมาของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเนี่ยเป็นยังไงบ้าง และยังมีการบอกทุนการศึกษาต่างๆ ในการเข้ามหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เหมาะสำหรับเด็ก 69หนูสุดๆก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกกันไหมทุกคนเราสนุกมากแล้วก็ได้อะไรกลับบ้านไปเยอะมากบ๊ายบาย